สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะมาพบกับ ladybet Channel ของเราอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะ เราสลัดห้อง PG ไว้ก่อนเนาะ วันนี้นะคะเราจะมาเล่นห้อง worldslot นะคะ เกมนี้นี่เกมห้องเกมนี้นี่คือแบบเปิดใหม่นะ เราก็จะมารีวิวให้ทุกคนได้ดูกันนะคะว่า เกมในห้องของ worldslot นี่จะเป็นยังไงนะคะ กับทุนอยู่ที่ 300 บาทนะคะ ทุนที่ 300 บาทนะจ๊ะ ไปกับเกมนี้เลยจ้ะ มาถึงหน้าห้องของ worldslot แล้วนะคะ มีเกมแค่นี้เองอะ เดี๋ยวต่อไปนี่น่าจะอัปเดตเพิ่มมาเรื่อยๆนะคะ เพราะว่าอันนี้กำลังเปิดใหม่เนาะ เดี๋ยวเราลองมาเล่นเกมไหนกันดี อุ๊ยเกมแพะนี่น่ารักมากเลยอะ เดี๋ยวเราลองไปเล่นเกมแพะนี้กันดีกว่าเนาะว่ามันจะได้หรือมันจะรอดนะคะกับ อันนี้ก็จะเป็นหน้าเกมของเกมแพะนะคะ เราเลือกเกมแพะดีกว่านะมาปรับเป็ดกันก่อนจ้ะ เรามีทุนอยู่ 300 นะคะ ใช้เบ็ด 5 บาทพอเนาะ เดี๋ยวดูก่อนนะ สูงสุดมันอยู่ที่ โอ้โห 600 ไม่เอา เอา 5 บาทก่อนละกันค่ะ ไป จัดไป ดูนะคะว่าเกมนี้จะได้หรือเปล่านะ คือแบบว่า 300 อ่ะ ก็สามารถที่จะทำรายได้ได้นะคะ เดี๋ยวเราลองไปดูกันว่าเกมนี้จะเป็นยังไง fast spin ไปเลยจ้า นี่ได้มา 50 บาท อู้ได้เยอะมาก ถ้าเป็นแบบไอโคมไฟแบบนี้ได้เยอะ นี่มาอีก มีอีกไหม มี 12 บาท อีกนะคะ อีก ต่อไปเลยจะต่อไปเลย กินแห้วปะเนี่ย <laughs> กับทุน 300 นะทุกคน คือแบบว่าได้กำไรนิดหน่อยเราก็เอาแล้วเนาะ อ๋อ ถ้ามีแกะมาก็จะได้เป็นตัววายทั้งแถวนะคะ โอ้ มันรีสปินให้ด้วยอ่ะ ได้มาอีก 33 บาท อ่ะ ต่อ อุ้ยได้2แถวเลย ตัววาย2แถว นี่ ได้มา 32 บาทนะ รีสปินอีก1รอบ นี่ ได้เท่าไหร่ 57 บาท ได้เยอะอยู่เหมือนกันนะ เกมนี้ แต่ต้องตัววายมานะ <laughs> ตัว Y ต้องมาแล้วแหละ ไม่ได้แล้วแหละ ตัว Y เนี่ย รีสปินไปอีกหนึ่งรอบ เอ้า ไม่ได้เฉยเลย เอ๊ะ มันจะเป็นยังไงฮะ นี่ตาละ5 บาทนะคะทุกคน ตาละ5 บาท ได้กำไรสัก100-200แล้วก็พอแล้วเนาะ นี่2แถวมาเลยจ้ะ รีสปินอีกหนึ่งรอบ นี่52 บาท มาอีก มาอีก ตาละ5 บาท แต่ได้มา52 บาทก็โอเคอยู่นะ มา นี่ แถวสุดท้าย 7 บาท ได้ไหม นี่ ได้มาอันเดียว เสียดายนะ ถ้าเกิดว่าได้ตัว Y แล้วมันแบบไม่มีคู่อ่ะ คือมันไม่ครบ3ช่องอ่ะ ว้าว อันนี้ได้เยอะ 30 บาท นี่เห็นไหม อีโคมไฟนี้ได้เยอะมากเลยอ่ะ อีตัวโคมไฟได้เยอะมากเลย เนี่ยเห็นไหม ช่องที่1กับช่องที่3ไม่มีอ่ะ อ๋อมีสีเขียว รีสปินอีกหนึ่งรอบ นี่ไม่ได้เลย ไหนอีกเนี่ย มันจะลดลงไหมทุกคน <laughs> มันจะลดลงอีกกว่านี้อีกไหม อันนี้เรามานี้ต้องได้นะ ห้องเกมนี้มันเป็นห้องเกมใหม่นะ แล้วก็เลยอยากจะมาลองเล่นให้ดูนะว่าทุน300เนี่ยก็สามารถทำเงินได้เหมือนกันนะ ทำกำไรได้นะคะ โอ้ อันนี้เยอะ ตัวนี้เยอะ อีประทัดเยอะเหมือนกันแฮะ ได้ตะกี้ได้50 บาทแน่ เอา ไม่มีอ่ะ ไม่มีคู่มันอ่ะ โอ้ เสียดายอ่ะ เนี่ยเห็นไหม ตัววายฟรีเลย โอ้โห โอ้ยเหลือ100กว่าแล้วนะเนี่ย เธอแจกฉันหน่อย เธอแจกฉันหน่อย นี่ มาอีก8 บาท นิดๆหน่อยๆเราก็เอาละคะ เนี่ยเห็นไหม มันไม่มีคู่อ่ะ ได้มา5 บาท โอเค ถือว่าตานี้ฟรีไป มาอีก16 บาท อีตัวทองนี้ยังได้ไม่เยอะเท่าอีตัวประทัดเนาะ ตัวประทัดเยอะมาก นี่ จะได้ไหมเนี่ยลดเหลือ150แล้วอะว้าว สองแถว ได้เท่าไหร่จ๊ะ บิ๊กวินสิเธออย่างนี้ ได้เท่าไหร่เอ่ย107 บาท เกือบตายนะนี่ตาดีอีกรอบนึง ถ้าสีฟ้าอยู่แถวสุดท้ายนี่คือจะได้5แถวเลยนะ โอ้โห เสียใจไม่ได้ช่องสุดท้าย นี่เห็นไหมเราได้กำไรแล้ว เราได้กำไรมา125 บาทนะทุกคนจากทุน300นะคะ อันนี้เราก็จะมาเล่นให้ดูคร่าวๆกันก่อนนะ ถ้าได้กำไรแล้วเราก็หยุดก่อนนะคะ แล้วเราก็ค่อยไปเล่นเกมอื่นกันนะคะ วิดีโอนี้ก็แค่นี้ก่อนละกันนะคะ ใครสนใจสูตรสแกนสล็อตนะคะ สามารถทักไลน์มาหาแอดมินได้เลยนะ ที่ @ladybet นะคะ
ส่วนใครนะคะที่สนใจอยากจะเล่นเกมนะ แอดไลน์มาหาเราได้เลยค่ะ @ladybet นะคะ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือน Channel ของเราไว้ด้วยนะคะ บ๊ายบาย